วันนี้พามาดูเราเตอร์ซีรีส์ใหม่ที่เพิ่งเข้าไทยได้ไม่นานกับ ASUS ExpertWiFi วันนี้พามาดูน้องเล็กที่สุดในซีรีส์นี้กันก่อนก็คือ ASUS ExpertWiFi EBR63 เป็นเราเตอร์ที่ออกแบบมาสำหรับใช้ในออฟฟิศใช้ในสำนักงานอะไรเล็กๆแบบนี้ คือ ASUS เนี่ยเขาก็มีเราเตอร์ gaming เราเตอร์ใช้ในบ้านเราเตอร์ทั่วไปอะไรแบบนี้ แต่เขายังไม่มีเราเตอร์ที่ออกแบบมาเพื่อแบบการทำงานจริงจังออฟฟิศอะไรแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ว่ามาตอบโจทย์ตรงนั้นนะอ่ะแล้วมันยังไงนะมาดูที่ตัวมันกันเลยดีกว่านะครับตัวนี้มี 4 เสาครับ เป็น Wi-Fi 6 แต่ยังไม่ใช่ Wi-Fi 6E นะฮะความเร็วสูงสุด 2.4 กิกะบิตครับ 2.4 กิกะบิตในที่นี้มาจากเสาที่อยู่ในรูปแบบ2x2 ความกว้างคลื่น 160 เมกะเฮิรตซ์นะครับดังนั้นใครที่ใช้การ์ด Wi-Fi พวก Intel AX 200 อะไรทั้งหลายเนี่ยคุณก็จะรับ Wi-Fi จากเจ้าตัวนี้ได้เต็ม 2.4 กิกะบิตนั่นเองนะแล้วบอกเลยว่า Wi-Fi มันดีมากครับตัวนี้เข้าไทยมาเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมานะฮะผมก็มีเวลาได้เอาไปลองที่ Thailand Game Show เลยนะคือแบบว่าพอ ASUS ส่งมาให้ปุ๊บวันรุ่งขึ้น Thailand Game Show ผมเอาไปลองเลยนะแล้ว 3 วันศุกร์เสาร์อาทิตย์มันผ่านมาได้โดยไม่หลุดไม่ค้างแม้แต่ครั้งเดียวครับ Wi-Fi มันดีได้ขนาดนั้นนะคือแบบว่างานเกมงานนิทรรศการอะที่ทุกคนมันแห่กันใช้ Wi-Fi กันหมดอะตัวนี้รอดครับอ่ะพูดถึงเรื่อง Wi-Fi ไปแล้วนะต่อไปพูดถึงเรื่องสายแลนกันบ้างดีกว่านะเจ้าตัวนี้มีพอร์ตแลนให้อยู่ข้างหลังจำนวน 4 พอร์ตครับเป็นพอร์ตแลน1กิกะบิตไม่ใช่ 2.5 กิกะบิตแต่อย่างใดแต่มีไฟมาให้แยกพอร์ตครับมันเป็นฟีเจอร์ที่ดูธรรมดามากเลยนะแต่แบบว่าผมรำคาญเราเตอร์ใหม่ๆหลายๆตัวที่แบบว่าไฟ 4 อันรวมเป็นอันเดียวแล้วแบบว่าเสียบพอร์ตไหนไฟนั้นก็ติดอะแล้วมันดูยากว่าพอร์ตไหนใช้ไม่ใช้หลุดไม่หลุดอะไรแบบนี้แต่ตัวเนี้ยเสียบพอร์ตไหนไฟพอร์ตนั้นติดก็ดูแยกได้เลยว่าสายเส้นไหนขาดไม่ขาดอะไรแบบนี้นะฮะทีนี้พอร์ต WAN กันบ้างดีกว่าครับพอร์ตเน็ตเข้าของเราเนี่ยแหละนะฮะพอร์ต WAN สีฟ้าอยู่ด้านหลังมีมาให้ 1 พอร์ตเป็นพอร์ต1กิกะบิตเช่นเดียวกันนะฮะก็ดูไม่พิเศษอะไรมันก็ทำได้เหมือนพอร์ต WAN ทั่วไปก็คือรับ DHCP ได้ทำ Static IP ได้รับ PPPoE ได้หรือบางคนก็เรียกว่า Bridge Mode นั่นแหละนะฮะก็ทำได้เหมือนเราเตอร์ทั่วไปใช้ได้ดีไม่มีปัญหาอะไรแต่มันมีมาให้อีกหนึ่งอย่างครับก็คือพอร์ต USB ด้านหลังจำนวน 2 พอร์ตตรงนี้ ที่มันทำได้หลายอย่างมากนะครับก็คือการแชร์ไฟล์แชร์ปรินเตอร์แชร์นู่นแชร์นี่อะไรแบบนี้แต่วันนี้เรายังไม่พูดถึงมันกันเดี๋ยวค่อยไปว่ากันในคลิปต่อไปแต่สิ่งที่จะพูดนี้ก็คือมันสามารถแชร์เน็ตมือถือได้ครับ แชร์เน็ตจากมือถือต้องพูดอย่างนี้ก็คือ คุณมีมือถือที่มีเน็ตอยู่แล้วสมมุติว่าเน็ตออฟฟิศคุณล่มคุณเอาสาย USB เสียบมือถือคุณเข้าไปแล้วก็เสียบเข้าไปที่เราเตอร์ตัวนี้คุณก็แชร์เน็ตโปรเน็ตมือถือคุณเนี่ยเข้าเราเตอร์ใช้ทางออฟฟิศได้นะครับก็เน็ตช้าก็ยังดีกว่าไม่มีนะไปหาคนที่มีเน็ต unlimit ในออฟฟิศมาสักคนหนึ่งแล้วก็เสียบจิ้มเข้าไปก็ยังพอมีแบบว่าเน็ตใช้ได้อยู่นะครับรอเน็ตไอตัวไฟเบอร์รอเน็ตที่เป็นสายแลนเข้าซ่อมให้เสร็จอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าใช้นะครับต่อไปพูดถึงเรื่องการตั้งกันบ้างดีกว่านะฮะ คือมันตั้งได้ครับตัวเนี้ยไม่มีอะไรเลยคือ เชื่อมเนื้อเรื่องแล้วแบบมันตั้งได้มันนอนได้นะครับมันทำได้แบบนี้สองวิธีแล้วก็ติดผนังได้นะครับ รูยึดผนังด้านหลังนะครับทีนี้ไปดูการตั้งค่ากันบ้างดีกว่านะฮะตั้งค่าของเขานะครับสิ่งที่คุณต้องเตรียมไว้ คือมือถือหนึ่งเครื่องครับ มือถือเข้าไปโหลดแอปมาแอปชื่อว่า ASUS Expert Wi-Fi ใน Play Store App Store แบบนี้แล้วแต่ OS ที่คุณใช้ไปโหลดมากดขึ้นมาสแกน QR code ที่ด้านหลังเราเตอร์ครับเพื่อที่จะเข้าไป config มันนะตัวนี้ ASUS เขาเรียกว่า Easy Setup นะก็คือก็ Easy อ่ะก็สแกนแล้วก็ตั้งชื่อ Wi-Fi ตั้งชื่อไอ้ login ของมันแล้วก็เสียบเน็ตเข้าไปก็ใช้เน็ตได้แล้วนะครับนี่คือตั้งค่าพื้นฐานของมันนะครับคือมันมี user password อะไรที่เป็น default ที่แตกต่างกันในแต่ละตัวมาให้แล้วนะครับดังนั้นก็ไม่ต้องกลัวว่าแบบใครจะแฮ็กคุณด้วย admin admin แล้วนะครับแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันแล้วนะฮะแต่ถ้าเกิดบอกว่าอยากจะเปลี่ยนเป็นชื่อของตัวเองชื่อ Wi-Fi ตัวเองชื่อ login ตัวเองก็สามารถเข้าไปเปลี่ยนในแอป Expert Wi-Fi ได้เช่นเดียวกันนะฮะแล้วแอปมันก็ยังทำได้อีกหลายอย่างนะครับก็สามารถใช้ดูได้ว่าตอนนี้มีเครื่องไหนต่ออยู่บ้างนะต่อแลนอยู่ต่อ Wi-Fi อยู่ต่ออยู่กี่เครื่องใช้เน็ตอยู่กี่เมกอะไรแบบนี้ก็เข้าไปดูในแอปได้นะครับแล้วก็ สามารถ fix IP ได้นะอันนี้เป็นฟีเจอร์พื้นฐานทั่วไปนะครับก็คือแบบว่าคุณมี NAS คุณมีเซิร์ฟเวอร์ที่แบบว่าอยากจะ fix IP นี้ไว้ในเครือข่ายของเราก็เข้าไปทำในแอปได้นะครับหรือว่าเอาไว้ดูพวกเพื่อนๆของมันก็ได้นะครับคือเพื่อนๆในที่นี้ผมหมายถึงอุปกรณ์ mesh ของมันนั่นแหละครับเจ้าตัวนี้มันสามารถ mesh ได้นะครับ mesh กับเพื่อนมันเองก็ได้นะครับในซีรีส์ Expert Wi-Fi ด้วยกันคุณซื้อมา 2 ตัวหรือมากกว่า ก็เอามาจับ mesh กันวางชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 อะไรแบบนี้ หรือว่าถ้าคุณซื้อเราเตอร์ ASUS ทั่วไปที่มันรองรับฟีเจอร์ AI Mesh อยู่เนี่ย คุณก็เอามา mesh กับซีรีส์ Expert Wi-Fi ได้นะครับดังนั้นคือเราเตอร์ ASUS อ่ะมัน mesh กันได้หมดแล้ว Expert Wi-Fi ก็เช่นเดียวกันนะฮะคุณจะมีแมงมุมเกมมิ่งคุณก็มา mesh กับตัวนี้ได้นะฮะเท่าที่ผมได้ลองงาน TGS ก็คือผมลองตัวเนี้ยเป็นหัวแล้วก็มี RT-DX55 ตัวหนึ่ง RT-DX57 ตัวหนึ่ง mesh กันเป็นเครือข่ายเดียวกันก็ใช้ได้ดีไม่มีปัญหาอะไร สรุปเรื่องนี้แอปมันทำออกมาได้ดี ดีกว่าแอป ASUS Router เดิมอีกนะฮะแต่ถ้าใครบอกว่าอยากจะ config ผ่านหน้าเว็บ หน้าเว็บมันก็มีเหมือนกันนะครับ คุณจะเข้า IP ก็ได้ หรือว่าคุณจะเข้า expertwifi.net ก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่แบบว่ามันพิมพ์มันจำง่ายอะเราเตอร์บ้านมันจะเป็น asusrouter.com ครับ ไอ้ตัวนี้ก็เป็น expertwifi.net ก็ถือว่าดีนะฮะ ก็เข้าไป config หน้าเว็บ หน้าเว็บเขาจะมี 2 อันที่แยกกันนะฮะ หน้าแรกเป็นหน้าใหม่ที่แบบว่าสำหรับตัว Series Expert Wi-Fi ก็มีแบบว่าดูนู่นดูนี่อะไรได้มากขึ้นนะครับ กับอีกหนึ่งอันคือหน้าที่เราคุ้นเคยเอาไว้ตั้งค่า Advanced อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือ เบื้องลึกแหละ จะไปตั้งจูน Wi-Fi ความกว้างคลื่นความถี่นู่นนี่จะอะไรมันไปทำได้เหมือนกับเราเตอร์ทั่วไปของ ASUS เขาเลยนะครับ ดังนั้นผมก็มองว่าดี ใครที่ใช้เราเตอร์ ASUS เป็นอยู่แล้วก็สามารถทำได้ หรือว่าใครที่กลัวว่าจะซื้อเราเตอร์มาแล้วแบบว่าพอมันเป็น business เป็นอะไรแบบนี้แล้วมันจะตั้งค่ายากไม่ครับ แอปมือถือก็ทำได้นะครับ ถือว่าดีสำหรับตัวนี้ แต่ถ้าใครบอกว่าอยากจะได้ฟีเจอร์ Advanced เหมือนแบบว่าเราเตอร์แพงๆเราเตอร์ที่เป็น Enterprise จริงๆ ช้าก่อน มันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ มันใช้ทั่วไปได้คือผมมองว่ามันเหมาะสำหรับคนที่ ต้องบอกว่าไม่คนที่คนต้องบอกว่าออฟฟิศที่ไม่มีไอทีแบบว่าออฟฟิศที่แบบอยู่กันทั่วไปเป็นโฮมออฟฟิศอะไรแบบเนี้ยแล้วอยากจะอัปเกรดจากเราเตอร์แถมขึ้นมาให้ว่ามันดีกว่าเดิมตัวนี้เหมาะนะแต่ถ้าบริษัทใหญ่ๆก็รอเขาออกตัวใหญ่หรือไปยี่ห้อที่เป็น Enterprise จริง ๆ ดีกว่านะครับส่วนฟีเจอร์ที่ว่าเรื่องไอ้แชร์ไฟล์แชร์ปรินเตอร์อะไรแบบนี้คือมันมีเยอะมากนะมันทำ VPN ได้มันทำนู่นทำนี่ทำอะไรได้หลายอย่างมาก วันนี้ขอยังไม่พูดถึงเพราะตอนนี้ 7 นาทีกว่าแล้ว เดี๋ยวเจอกันไปในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแดงปลาสวรรค์ สวัสดีครับ